เฮ้ยโหคนยิงกันยับเลยว่ะ
อ้าวบาสไม่มีก่อ
ใช่
เฮ้ยโอ้โหคนตายแล้วว่ะ
มีคนตายมีคนตาย
อุ้ยตายเต็มเลยเฮีย อุ้ยเฮียล่วงแรงไปหน่อย ล่วงแรงไปหน่อยเจ็บเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ไปขวาไปขวา
อ้าว มันมีกี่ตัวมึงเห็นกี่ตัว
ตัว สองตัว
อ๋อมันตายเหรอน่ะ มันตายเหรอ
ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายมันเพิ่งมา
มาให้หน่อยดิ
ล้ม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 
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนช็อต
มาให้หน่อยมองไม่เห็น
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไงนี่นี่ข้างหลังมึงอะตันอยู่ขวามึงอะ
อยู่หลังอันนี้
ล้มล้ม ล้ม มันอยู่ไหนมาให้หน่อย
โอ้ยโอ้โหกูล้มอยู่นี่อยู่นี่
มองไม่เห็น หมดยัง
ชุบที สามตัวแล้วนี่
ไอ้บาสไปฆ่าดิไปฆ่ามันไปฆ่ามันอย่าให้มันหนีตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ขวาขวาตรงนี้อีกตัวนึง
ตายแล้ว
เออ
อีกตัวหายไปไหนวะ
กูก็ว่าทำไมกูยิงมันไม่ได้กระสุนหมดไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงรถจากไหน
มามามาหลังมาหลังมา อีกที่หนึ่ง
อยู่ก่อน อยู่ก่อนยังกูหลบมัน นี่ไงนี่ไง
กูเห็นหลายตัวมั้งไม่รู้ดิ
มันอยู่ใกล้ๆเรามากเลย ถอยก่อนนี้ที่หลบข้างในนี้ก่อน
ไม่กูว่าเล่นข้างนอกดีกว่า
ยิงหุ่นยนต์มี เอ ไอ มา
มันเห็นมึงอ่ะ
ไอ้บาสระวังไอ้เหี้ย
มันเรียกพวกนั้นน่ะ
เอาไงถอยปะ
เรียบร้อยมันเรียกพวกมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่นี่แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนมาให้หน่อย
หน้านี่ไง
อยู่นี่ไง
ไหนไหนไหน
กูโดน
กูโดนหุ่นยนต์ เฮ้ย
กูโดนยิง
ถอย
นี่ไงเฮีย โอ้โหนี่เฮีย
ไม่ต้องถอยแล้วมันมั่วมันเราโดนหุ่นยนต์ลุมเนี่ยมึงไม่ยิงไงตัวนั้นน่ะมันก็เลยเรียกลูกน้องมา
ไม่มีฮิวแล้วเนี่ย ไอ้เลือดไอ้ปอด
ถอยดิ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ออกไม่ได้ด้วยตรงนี้ มันตามมึงอยู่อ่ะไอ้ซันไอ้เหี้ย อุ้ยโอ้โห ไม่ใช่มึงมีมันมีคนมึงยิงอะไรเนี่ย
ไม่นี่หุ่นยนต์เนี่ยที่มันมาอีกแล้ว โอเคมันเริ่มมันโอ้โหที่นี่มาอีก
ไอ้นั่นโดนยิงอ่ะ มันมีคนตายอ่ะ มึงเห็นควันนี้ป่ะ
เห็น ให้มันปลาเพิ่ม มันปลาเพิ่มเหรอ
เออ
เอ้ยกูไม่ได้อยู่ใกล้มึงนะ ไปยิงเลย
ล้มหนึ่ง มันมีสามตัวป่ะ ล้มอีกตัวหนึ่งล้มอีกตัวหนึ่ง
ตรงที่กูยิงเมื่อกี้เหรอ
ไม่ไม่ตัวข้างนอกอะล้ม
อุ้ยไอ้เหี้ย ไหนวะ
ล้มหมดล้มหมดล้มหมด
ไม่มีต่อแล้ว
兄弟兄弟，你那把是什么枪啊？
คนเกาหลีวะ มันมี เกาะไหมเนี่ย
มีอ่ะอยู่ดรอปให้ เกาะเล็กอันนี้เกาะ
ได้แล้ว
ออกนี้ก็ได้ปะไอ้ซัน เออตรงนั้น กูเอาทางออกพิเศษมา มึงฮิวเกาะก่อนดิ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเราจะตายเพราะบอทไปเนี่ย <laughs>
ออกทางนี้เหรอ
อืม ปืนยิงเทรัสคือไหนไอ้สไนอ่ะนะ
เออ
อ่ะซัน
ไอ้สมอนคือไหม
ด่านเนี้ยแต่ตอนเกมเปิดแม่งก็เหมือนเราเล่นด่านฟาร์มอ่ะบาส
อืม
เฮียขึ้นไม่ได้หรอวะ เอ้ยเครียดอะไรวะเนี่ยกูหนักเกินละ คนหลังสุดปิดประตูด้วย
ติดหมดอยู่แล้ว
เอ้ยใครยิงวะ
อ่าขวายิงปืน
เออ
Down there.
ว่า
Down there.
อ๋อเนี่ย
A leaper. Down there.
ยิงหนึ่งก็คือมาทั้งฝูง อุ้ยเสียงจรวดจากไหน ข้างบน
เฮ้ย
อันเนี้ย อะไรวะน่ะ
โอ้ยมันโดนไอ้นี่ทั้งตัว
ข้างบนเสียงจรวด
อะไร
ตี้มันมีตี้โดนโดนยัดโดนโดนบอสยิงอะดิ เราต้องขึ้นข้างบนขึ้นยังไง
เราแล้วนะ
แล้วก็เทียร์อยู่นู่น
แล้วมัน
ข้างในนี้ยังไม่มีใครรู้เลยเนี่ย
เจอคนละ
Raider, there by the domes. Raider.
เสียงอะไรวะ
ไหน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 
อาร์คโพรบ
อ่ะครบ
Hornet.
A hornet. Raider.
สองคนนะเห็นสองคน
ไม่แต่มันอยู่ไกลเลยไม่ใช่เหรอ
เราไปตรงนี้ได้เราลงลงได้
เอ้ยนี่ไง
อุ้ยอีกตี้อีกตี้นี่อันนั้นอีกตี้หนึ่ง อันนี้อีกตี้หนึ่ง
เออ
Heads up, by the domes.
ทางลงอยู่ไหนทางลงอยู่นี่ ไปค่อยๆเคลื่อนตัว
มันยังอยู่รู้อยู่ข้างในนี้อ่ะหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เฮ้ยใช่ใช่ใช่มันอยู่ในนี้ ตรงนี้เลย
Danger. In there.
มันเดินอยู่มันเดินอยู่ ดูประตูนี้ไว้นะ
There.
ดูอยู่
มันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในนั้นนะ
ระวังข้างบนในแต่เดี๋ยวก็โดนไอ้เนี่ยอีกอะ
<coughs> อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูไปละ กูล่อให้กูล่อให้
ไม่เจอว่ะ ไม่เจอคนไอ้บ้านระวัง
ไปซ้ายสัน
นี่ไง ใช่ปะวะ ล้มหนึ่ง
ล้ม
ข้างในล้มหนึ่ง อุ้ย
อู้อู้อู้
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อู้อู้อู้โดน
หลังไอ้
ข้างหลังข้างหลังเข้าเฮียเอ้ย
นั่นไง
เออเฮีย โลละสองตัว
เว้ยกลัวกลัวโล
ไอ้ไอ้บุม มันอยู่ข้างใน
เออนี่นี่นี่
มันไปชุบเพื่อนมันไปชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่ข้างใน ที่ที่ที่บุมมาร์กอะ
กูหาทางเข้าไม่เจอ
มันยิงกูมันยิงกู
ไอ้บุมมันมันมันกำลังจะเล็งมืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเล็งมืออยู่เนี่ยเนี่ย
Got it. Over there. Danger. There. A raider. Out there.
โอ้ยเหี้ยลูกซอง ตาย โอ้ย
ทีมกูเนี่ยเนี่ยมันเล่นอยู่เนี่ย
ฮะ
ไม่ได้อะ
ได้บางรอบมั้ง <coughs> ไม่กูเจอกันละ ไหน ลองดูซิว่าได้ไหม นั่นได้ยัง
มึงมึงได้เหรอ
ได้ เดี๋ยวกูทิ้งของก่อน โอ้ยเหี้ยได้อีกรอบ
งั้นมึงได้สองรอบเลยเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยอ้วนบ้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยได้อีกรอบ
อืม
มันมีของอะไรมั่งอ่ะ
เนี่ยก็กูโยนมาเต็มพื้นเลย อ่าโยนอีกโยนอีกอ่ะ ได้อีกไหม ได้อีก
ทำไงวะ
ไอ้เหี้ย
แต่อยู่ตรงนี้ตลอดไปกูบอกเลย
ของเต็มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอออันนี้ของ เอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวได้ปะ ได้อีกรอบ
ไอ้เหี้ย
ได้เรื่อยๆอ่ะ
เออ เฮียทำไมไม่แก้บั๊กนี่รวยยับเลยนะ รวยยับเลยนะตรงเนี้ย
เฮ้ยเราเราเรารู้แล้วนะ รู้ทริคแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูได้ปืนอย่างเยอะตอนเนี้ย
อืม
อ่ะแล้วในเดี๋ยวนี่ปืนกูได้กูได้ปืนแอนวิลมาไอ้บาสไปเล่นเนี่ย ใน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 นั้นน่ะมี bandage อะหยิบออกมาให้หน่อยสองอันอะซัน โอ้ยหมดละไอ้เหี้ยใกล้ไป <coughs> จบละ แอนวิวอีกอันหนึ่ง แอนวิวสองอีกอันหนึ่ง drop ละถ้าจะเล่นก็เนี่ยกระสุนใหญ่ก็เต็มพร้อมที่เล่นแอนวิว
Here.
อันนี้มีปืนยิงสามนัดกู drop ไว้อันหนึ่ง กูเล่นแอนวิวก็ได้
ไปนี่คือเราไปไหน
ไปฆ่าคนเนี่ยหาคน
เอาของไปแจก
เออของไปแจก อิ่มยังอ่ะ
ปิดตา
เฮ้ยนี่นี่ซันซันระเบิดเทพระเบิดเทพ
Hey, a heavy fuse grenade. Here.
มีหกอันแล้วเนี่ย
เฮ้ยงั้นแบ่งไอ้บาสด้วยแบ่งไอ้บาสให้บาสเล่น ไอ้บาสยังไม่มีสามอันเดี๋ยวให้มันสามอันเออไป เอาไปเล่นระเบิดระแวงระเบิดเทพ
ไหนวะ
เนี่ย
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวละ
นี่ไง นี่อ๋อมันทิ้งอีกอันไปใช่ไหม เฮ้ยข้างบนเต็มเลย มันมาทางนี้อ่ะ เห็นเราแล้วอ่ะ เอา
โอ้โหเฮียกูโดน
โดนอะไรอ่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามานี่
โดนนี่หุ่นเนี่ยเนี่ย
มึงโดนหุ่นตกใส่เหรอ
แม่หุ่นมันระเบิดวิ่งมาระเบิดไอ้เหี้ย
<laughs> อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกันตรงนี้ว่ะ
Danger at that arc probe. There.
แต่ว่ามีตัวใหญ่ขวางอยู่อะ นี่ไงคนตาย
โอ้ยนี่ไง
ไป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 ทางออกอยู่แถวนี้ด้วย อุ้ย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 
ไปถึงแล้ว
เดี๋ยวระเบิดให้พร้อม
มันยิงกันตรงกลางหอพอดีเลยว่ะ
เดี๋ยวระเบิดให้พร้อม
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อนั่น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 
A raider. There, by the lone dome.
ข้างหลังมีหุ่นนะ
Raider.
ที่เดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย
โดน
ตายด้วย
โดน มีตัวหนึ่งมีสองตัวที่เห็นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย rocket
อยู่นี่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 
Warning. Over there.
มันเห็นเราปะเนี่ย rocket อะ
เอาไอ้บูม
มันตายมันตายแล้ว
เอามึงโดน
มันตายแล้วมีตัวหนึ่งอยู่ในนั้นแหละ
นี่ตัวตัวอุ้ยกูโดนหุ่นยนต์ไอ้เหี้ยกูโดนบอสมาอยู่นี่ไอ้เหี้ย
There by the lone dome.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่เข้าไปดิเข้าไปดิทำไมยืนอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมัน reload อยู่ตัวเดียวล้มแล้วล้มแล้ว มาชกกูนี่มันอยู่เนี่ย
Hey, a downed raider. Here.
เราต้องฆ่าตัวใหญ่ป่ะวะ คิดว่าไง
มีอะไรน่าสนใจไหม
ฮิวก่อน ตัวนั้นมีอยู่ กูฮิวบาสนะ
เออ
บาสอยู่นิ่งๆกัน เออ
อะไรวะ
กูล่อมันไปนู้นแล้ว โอเคมันไปจากเราแล้ว ในระดับหนึ่ง ทางออกเราอยู่นี่นะเดี๋ยวเราออกเลยก็ได้ reset
ไป
วิ หาศพไม่เจอแล้วอ่ะ
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
ไปกดแล้วนะ
ไม่รู้ว่าศพแม่งอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันมีข้างในสองตัวแล้วก็ข้างหลังอะที่อ้อมอยู่เมื่อกี้ ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
By the lone dome.
อ๋อกูเจอแล้วอยู่นี่ตัวหนึ่ง อ้าวนี่โดนรู้แล้วเอ้ยนี่บาสมีกล่อง combat เนี่ยมาเอาดิ แล้วมีเกาะด้วยไอ้มีเกาะ combat เออ มาเก็บไป ตัวนี้มี combat ไม่ใช่ศพพวกนี้วะมันมีศพ ศพตัวที่กูยิงแม่งหายไปเลยแม่งคานหนีไป ไปออกเดี๋ยว อ้าวไม่ได้กดเหรอ
ไอ้เหี้ยกูก็ลอย
<laughs>
กดละ เอาน้ำก่อนได้ไหม
เออ